สวัสดีค่ะ ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วเราพูดถึง เอ่อ accounting cycle วงจรการบัญชีใช่ไหมคะ เอ่อ เริ่มตั้งแต่มีรายการค้า เรานำรายการค้าเนี่ยมาทำการวิเคราะห์เพื่อแยกแยะว่ามีผลกระทบทำให้สินทรัพย์หนี้สินรายได้ค่าใช้จ่าย มันเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างไรนั่นเองนะคะ จนกระทั่งมาถึงบันทึกในสมุดรายวันทั่วไป ผ่านไปยังบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้องเพื่อหา Pencil Footing เอา Pencil Footing ไปทำ trial balance หลังจากนั้นก็เอาข้อมูลจากงบทดลองหรือ trial balance ไปจัดทำกระดาษทำการนั่นเองนะคะ เอ่อ กระดาษทำการเนี่ยลูกเป็นกระดาษร่างที่ช่วยให้เราจัดทำงบได้เร็วที่สุด อันนี้เป็นความเดิมจาก คราวที่แล้ว นะคะ ทีนี้จากกรณีศึกษาเนี่ยลูก นะคะ กระดาษทำการของกติกบริการกติกเนี่ยเป็นกิจการประเภทให้บริการนะคะเขาให้บริการนวดฝ่าเท้านวดสปา นะคะ ข้อมูลหลังจากเอา Pencil Footing มาทำกระดาษทำการ นะผ่านอะไรนะคะ ก่อนที่จะมาถึงกระดาษทำการก็ต้องผ่านงบทดลองก่อนถูกไหมลูก เพื่อพิสูจน์ความถูกต้องของการบันทึกบัญชีว่ามีการบันทึกถูกไหม ผ่านรายการถูกต้องหรือเปล่า หายอดคงเหลือถูกต้องไหมนะคะ ถ้าทำการบันทึกหรือผ่านเนี่ยลูกงบทดลองจะ balance กัน แต่ถามว่าเสมอไปไหม ไม่เสมอไปลูก ถ้าวิเคราะห์รายการผิดพลาดทั้งเดบิตเครดิตเนี่ยผิดพลาดเท่าๆกันลูก มันก็ทำให้งบทดลองเท่ากันได้นะคะ งบทดลองไม่ใช่ งบการเงินลูก แต่เป็นเครื่องมือนะคะพิสูจน์ความถูกต้องของการผ่านบัญชี การบันทึกบัญชีนั่นเอง ส่วนกระดาษทำการก็เหมือนกันลูก เป็น กระดาษร่างเพื่อช่วยให้ทำงบการเงินได้เร็ว รวดเร็ว และก็ถูกต้องแม่นยำขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่จัดว่าเป็นงบการเงิน อ้าว แล้วงบการเงินคืออะไร งบการเงินก็คืองบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะการเงินนะคะ จากกระดาษทำการนี้นะคะ งบการเงินก็คือสองงบนี้ เห็นไหมลูก นะคะ สองงบนี้ งบกำไรขาดทุนกับงบแสดงฐานะการเงิน ซึ่งงบกำไรขาดทุนเนี่ยลูก มันจะมีสองหมวด หมวดสี่ หมวดห้า ส่วนงบแสดงฐานะการเงินมีสามหมวดก็คือหมวดหนึ่ง สอง สาม ตามสมการบัญชีเลยลูก เพราะหมวดหมู่ทางการบัญชีมีห้าหมวดถูกไหม สำหรับงบทดลองเนี่ยลูกจะมีครบห้าหมวดเลย เห็นไหม ครบห้าหมวดเลย เรียงกันยังไง เรียงกันจากหมวดที่หนึ่ง หมวดที่สอง สาม สี่ และห้า จากกรณีศึกษาเนี่ยลูกรายการค้าจะไม่มากเพื่อให้พวกเราเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ อ่ะ ทีนี้ เท้าความไปแล้วลูกเราก็มาถึงดูว่าต่อไปนี้ลูกเราจะเอาข้อมูลนะคะ จากกระดาษทำการนะคะเป็นข้อมูลของงบกำไรขาดทุนตรงนี้นะคะไปจัดทำตามรูปแบบบัญชีนะคะเราจะเอาไปจัดทำรูปแบบบัญชีนะคะมันจะมีรูปแบบเป็นยังไงอ่ะเรามาดูก่อนนะคะ เอ่อข้อมูลของงบกำไรขาดทุนลูกมีรายได้ นะคะมีรายได้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท มีค่าใช้จ่ายสองรายการลูก ห้าพัน กับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทซึ่งรวมค่าใช้จ่ายสองรายการเนี่ยลูกเป็น หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทถูกต้องไหมคะช่วยกันเช็คดูอีกทีผลต่างระหว่างรายได้กับค่าใช้จ่ายเห็นไหมลูกนี่คือรายได้ นะคะมันจะมากกว่าค่าใช้จ่าย ถ้ารายได้มากกว่าเขาเรียกว่ากำไรสุทธิลูกโอ้มีกำไรสุทธิหมื่นกว่าเนี่ยนะคะแล้วกำไรสุทธิเนี่ยลูกในงบกำไรขาดทุนจะอยู่ทางด้าน เดบิตเห็นไหมงบกำไรขาดทุนจะอยู่ทางด้านเดบิต แล้วก็จะไปปรากฏอยู่ในงบกำไรทางด้านโทษทีงบแสดงฐานะการเงินทางด้านเครดิตเพราะอะไร เพราะว่ากำไรสุทธิลูกมันจะมีผลทำให้ ทุนเพิ่มนั่นเองนะคะอ่ะเอาดูทีละงบเลยลูกเรามาดูงบ กำไรขาดทุนก่อนบางครั้งนะคะ การการพูดกับสมองสั่งการมันมันไม่ทันกันมันพูดผิดนะคะแต่ตัวเลขที่บอกหนูเนี่ยมันถูกบางครั้งเป็นอย่างนั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูโครงสร้างของงบกำไรขาดทุนกันสักนิดหนึ่งก่อนนะคะไปดูกันนะ โครงสร้างของงบกำไรขาดทุน ตามรูปแบบ นะคะตามรูปแบบของอะไรตามรูปแบบพรบบัญชีอ่ะเรามาดูกันนะไอ้ที่ทากสีไว้เนี่ย นะคะที่ครูทากสีไว้เนี่ยนักเรียน นะคะเป็นงบกำไรขาดทุนนะคะแล้วก็เป็นงบกำไรขาดทุนที่ นะคะ ให้เล็กลงหน่อยดีไหมลูก เอาเล็กลงเนาะจะได้เห็นชัดๆดีไหมคะ อ่าให้มันเล็กลงหน่อยอ่ะนะคะ เนี่ยโครงสร้างที่ครูทำสีเอาไว้นะคะนี่คือรูปแบบนะคะรูปแบบของงบกำไรขาดทุนเนี่ยนะคะถ้าเป็นกิจการประเภทให้บริการลูก ก็จะเป็นการจำแนกค่าใช้จ่ายตามลักษณะ นะคะค่าใช้จ่ายตามลักษณะนะคะแน่นอนลูกหัวงบมีสามบรรทัดบรรทัดที่หนึ่งระบุชื่อกิจการ บรรทัดที่สองลูกระบุ ระบุชื่องบ นะคะงบกำไรขาดทุนเอามีภาษาอังกฤษให้ด้วยลูก profit and loss statement นะคะบรรทัดที่สามวันเดือนปีที่จัดทำงบกำไรขาดทุนนั่นเองลูกนะคะสังเกตดูนะคะมันจะมีคอลัมน์นะคะเพื่อให้เราใส่ข้อมูลได้ตรงกันก็คือหนึ่งคอลัมน์เห็นไหมคอลัมน์ก็คือในแนวดิ่ง ในแนวดิ่งลงมานี้เห็นไหมลูกคอลัมน์ C คอลัมน์ D นะคะ แล้วก็มีคอลัมน์ H I คอลัมน์ K นะคะ ที่เราจะใส่ตัวเลข อ่ะ มาดูอันแรกเลยลูก สิ่งที่จะต้องปรากฏอยู่บนงบนี้บอกแล้วมันมีสองหมวดเนาะ หมวดสี่กับห้า เอาหมวดสี่ขึ้นก่อนลูก รายได้ขึ้นก่อนนะคะ รายละเอียดช่องหมายเหตุ มีช่องหน่วยจำนวนเงิน อันนี้มองเห็นไหมลูก เปลี่ยนสีใหม่นะคะ ให้สีเข้มนิดหนึ่งเนาะ จะได้เห็นชัดเจนนะคะ อ่ะ โอเค นะคะ อืม ทีนี้ อ่ะ เซฟไว้สักนิดหนึ่งนะคะ รายได้ของเรามีรายได้อยู่ตัวเดียวก็คือ สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็คือรายได้ค่าบริการมูลค่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อย จำได้ไหมคะ รายได้อื่นไม่มี อันนี้ครูเอาโครงสร้างรูปแบบโดยรวมมาให้นะคะ รายได้อื่นไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ตัวเลขออกยอดมานะคะ ถ้ารวมกันแล้วสองอันนี้ก็จะได้เป็นยอดนี้ เป็นรายได้ทั้งหมด รวมรายได้ทั้งหมด พอรวมรายได้ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยลูก เราก็ไปดูค่าใช้จ่ายของเรานะคะ ค่าใช้จ่ายเรามีสองตัวเองลูก มีค่าไฟกับค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ มูลค่าของมันสองรายการรวมกันแล้วก็คือ หกพันสองร้อยห้าสิบ เห็นไหมคะ เราก็จะเอาตรงนี้ลูก รายได้นะคะ รายได้ตรงนี้นะ ขอแทรกเป็นวงเล็บปีกกาให้เห็นชัดๆสักนิดหนึ่งนะคะนะจากตรงนี้ลูกนะคะ เอารายได้ตรงนี้กับค่าใช้จ่ายตรงนี้ลูก ลบกันนะคะ เราก็จะได้ผลต่างตรงนี้ ซึ่งผลต่างตรงนี้ก็คือกำไรถ้าเป็นในกระดาษทำการเป็นกำไรสุทธิถูกต้องไหมลูก แต่ถ้าในงบการเงินมันจะต้องเป็นกำไรก่อนหักต้นทุนทางการเงิน ต้นทุนทางการเงินคืออะไรนะคะ ต้นทุนทางการเงินก็คือพวกดอกเบี้ยนะคะ พวกค่าธรรมเนียมธนาคารพวกนี้นะคะ ดอกเบี้ยหรือค่าใช้จ่ายจากการหาเงินทุนนะคะ ไปได้จากการกู้ยืมมานั่นเองนะคะ ถ้ามีเราก็จะต้องเอารายได้ตรงนี้ที่เรียกกำไรตัวนี้นะคะ หักด้วยต้นทุนทางการเงินนะคะ เพราะหักเสร็จสับเรียบร้อย อันนี้มันไม่มีมันก็จะได้เท่าเดิมถูกต้องไหมลูก หักด้วยภาษี ภาษีเงินได้นะคะ ถ้ามีเราก็หักไปนะคะ แต่นี้เป็นกิจการประเภทให้บริการนะคะ ภาษียังไม่ระบุเนาะ ก็ไม่มีก็ไม่ต้องหักนะคะ กำหนด อ่า พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ กำไรก่อนหักภาษี เงินได้ตรงนี้หักด้วยภาษีลงมา ก็จะเป็น gross profit หรือกำไรสุทธินั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็คือรูปแบบของงบกำไรขาดทุนนะคะ รูปแบบของงบกำไรขาดทุนนะคะ ของกิจการประเภทให้บริการนะคะ ได้มาจากไหน ได้มาจาก working paper หรือ worksheet นั่นเอง ถูกต้องไหมลูก เราได้มาจาก worksheet นะคะ ได้มาจาก worksheet หรือกระดาษทำการตรงนี้ เห็นไหมคะ เราได้มาจากกระดาษทำการเนาะ นะได้มาจากกระดาษทำการ ซึ่งกำไรสุทธิตรงนี้ลูก มันจะต้องเท่ากับกำไรสุทธิในงบกำไรขาดทุนเนาะ มันจะต้องเท่ากันเลย เห็นไหมลูก นะคะ หนึ่งหมื่น เห็นไหม หนึ่งหมื่นเก้าพัน กับเท่าไหร่ลูก อ่า เดี๋ยวมาดูซิ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ อันนี้ก็คือในเรื่องของงบกำไรขาดทุนนะคะ พองบกำไรขาดทุนเสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปดูว่า เอ่อ มันมีงบอีกงบหนึ่งที่เราจะ นำมาจากกระดาษทำการเขาเรียกว่า งบดุลนะคะ หรืองบแสดงฐานะการเงินนั่นเองนะคะ เคยได้ยินไหมคะ งบดุลนะคะ หรืองบแสดงฐานะการเงิน นะคะ งบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงินหน้าตาเป็นไง อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ งบดุล งบดุลเนี่ยลูกมันจะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันสามหมวด นะคะ มันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามหมวด นะคะ มีสามหมวด หมวดอะไรบ้าง อ่า หมวดอะไรบ้างนะ เดี๋ยวครูไปเพิ่มให้ก่อนนะคะ ว่างบดุลเนี่ยมันมีสามหมวดนะคะ หมวดหนึ่ง สินทรัพย์ ถูกไหมคะ หมวด สอง นะคะ หนี้สิน นะคะ แล้วก็หมวดที่สาม ส่วนของเจ้าของนั่นเองนะคะ สามหมวดนี้ลูกมันจะไปปรากฏอยู่ในงบแสดงฐานะการเงิน ซึ่งข้อมูลบอกแล้วว่า เราได้มาจาก กระดาษทำการนั่นเองนะคะ เราได้มาจากกระดาษทำการ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างของมันก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือโครงสร้างของงบดุลนะคะ โครงสร้างของงบดุล นะคะลูก นะ ข้างบนมี heading สามบรรทัดเห็นไหมคะ มี heading สามบรรทัดเหมือนกัน บรรทัดที่หนึ่งระบุชื่อร้านนะคะ บรรทัดที่สองระบุชื่องบการเงิน งบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงิน The Statement of Financial Position นะคะ บรรทัดที่สามวันเดือนปีที่ทำนะคะ ในงบนี้ลูกมันจะมีสองส่วน ส่วนแรกเป็นสินทรัพย์นะคะ ส่วนแรกนะ ส่วนที่หนึ่งเป็นสินทรัพย์ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ ซึ่งยอดรวมของสินทรัพย์ตรงนี้ลูก มันจะต้องเท่ากับ ส่วนที่สอง ยอดรวมของส่วนที่สองนะคะ เอ๊ะ แล้วข้อมูลตรงเนี้ยมาจากไหนนะ มันมาจาก กระดาษทำการนั่นเองลูก มาจากกระดาษทำการอ่ะเดี๋ยวพาเรากลับไปที่กระดาษทำการอีกทีนะคะ อันนี้ก็คือกระดาษทำการ กระดาษร่างที่เราเตรียมไว้ นะเพื่ออะไรเพื่อให้จัดทำงบ การเงินได้สะดวกและรวดเร็วนั่นเอง งบการเงินนะลูกมันมีอยู่สองงบเห็นไหม งบกำไรขาดทุนเราทำไปแล้วมีสองหมวดหมวดสี่หมวดห้าผลต่างสำหรับกิจการกติบริการเนี่ยเป็นกำไรสุทธิ นะคะมีกำไรสุทธิอยู่เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทถูกต้องไหมลูกส่วนงบแสดงฐานะการเงินเนี่ยลูกบอกให้ทราบถึงฐานะการเงินของกิจการว่าณวันนี้ลูกที่เราจัดทำงบเนี่ยมีสินทรัพย์ มีหนี้สิน อยู่เท่าไหร่นะคะถ้าชำระหนี้สินหมดเรียบร้อยแล้ว เหลือเป็นทุนเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ตอนนี้ลูกนะคะจากกระดาษทำการของเรานะเราจะมีสินทรัพย์ก็คือเงินสด มีเงินฝากนะคะมีรถยนต์มีอาคาร มีเจ้าหนี้นะคะมีทุนมีถอนใช้นี่สามหมวดแล้วก็มีผลต่าง นะคะซึ่งข้อมูลเหล่านี้ลูกมันจะต้องไปปรากฏอยู่ในงบแสดงฐานะการเงินนั่นเองอ่ะพอจะเข้าใจอย่างลูกว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง ขั้นตอนของมันก็คือหลังจากที่เราผ่านรายการหายอดรวมด้วยดินสอเสร็จเรียบร้อย เอายอดรวมด้วยดินสอไปทำงบทดลองแล้วก็นำงบทดลองไปจัดทำกระดาษทำการตอนนี้เราได้กระดาษทำการแล้วเราก็จะเอาข้อมูลจากกระดาษทำการมาทำ งบแสดงฐานะการเงินนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาจัดการกับ งบของเราเลยนะคะวิธีการเรียงลำดับบอกแล้วว่าเมื่อกี้เนี่ยลูกงบแสดงฐานะการเงินตามรูปแบบบัญชีเนี่ยที่กฎหมายกำหนดมันจะมีสองส่วนส่วนของ assets หรือสินทรัพย์นะคะก็จะประกอบไปด้วยสินทรัพย์หมุนเวียนสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะสินทรัพย์หมุนเวียนในที่นี้มีสองรายการก็คือเงินสดนะคะเอามาจากกระดาษทำการนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ เงินฝากธนาคารนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ลูกหนี้ชำระกันหมดและไม่มีค่าเผื่อก็ไม่มีค่าเผื่อเดี๋ยวจะไว้อธิบายตอน เอ่อที่มีรายการปรับปรุงนะคะอีกทีหนึ่งนะคะ อืม ต่อไปสินทรัพย์หมุนเวียนสองรายการรวมแล้วได้เท่ากับตรงนี้ นะคะ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ทีนี้ก็มาถึงหัวข้อสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนลูกก็จะประกอบไปด้วยนะคะรถยนต์ตอนนี้ยังไม่มีการคิดค่าเสื่อมราคาลูกยังไม่มีการหักนะคะมันก็ยังมีสองรายการนะคะรวมแล้ว นะคะสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเท่ากับหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น นะคะห้าหมื่นบาท รวมทั้งหมุนเวียนและไม่หมุนเวียนอ่ารวมแล้วนะคะสินทรัพย์ทั้งหมุนเวียนและไม่หมุนเวียน ได้เท่ากับหนึ่งล้าน หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบนักเรียนสังเกตดูนะคะนี่คือสินทรัพย์ทั้งหมดอ่ะทีนี้ต่อมาดูส่วนที่สองส่วนที่สองคือหมวดสองกับหมวดสามรวมกัน หนี้สินหมุนเวียนมีรายการเดียวก็คือ สองแสนห้าหมื่น นะคะหนี้สินไม่หมุนเวียนไม่มีลูกเราก็ไม่ต้องใส่ นะคะอันนี้โครงสร้างโดยรวมครูใส่ไว้หนูจะได้เห็นโครงสร้างโดยรวมของงบนี้นะคะ เราก็รวมหนี้สินทั้งหมดก็ได้รายการเดียวคือ สองแสนห้าหมื่น ส่วนทุนนะคะอ่ะนี่มาดูเห็นไหมคะทุนมีอยู่ล้านสี่แสนสามหมื่นถูกต้องไหมลูก ถ้ามีกำไรให้เอากำไรมาบวกก่อนเพื่อไม่ให้มันติดลบนะคะบวกด้วยกำไรสุทธินะคะที่เราได้นะเห็นไหมคะที่เราได้จากกระดาษทำการ พอรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หักด้วยถอนใช้ส่วนตัวนะคะหักกันเรียบร้อยแล้วออกยอดไปให้ตรงกับยอดรวมของหนี้สินรวม แล้วก็รวมสองรายการนี้นะคะนักเรียนดูนะว่าสองรายการนี้ลูกมันมันโทษที เอ่อ สองหมวดนี้หนี้สินกับส่วนของเจ้าของเนี่ยลูกรวมแล้วมันจะต้องเท่ากับส่วนที่หนึ่งก็คือสินทรัพย์นะคะสังเกตเห็นไหมคะอ่ะขอพรีวิวดูเห็นไหมคะเนี่ย นะคะเนี่ย ส่วนนี้ นะคะมันจะต้องเท่ากันเห็นไหมลูกนะคะ สินทรัพย์ทั้งหมดนะคะจะต้องเท่ากับหนี้สินและส่วนของเจ้าของทั้งหมดนะคะอันนี้คือเรื่องของเอ่อความสะดวกสบายของการใช้กระดาษทำการให้เป็นประโยชน์กระดาษทำการคือกระดาษร่าง เพื่อให้ทำงบการเงินได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนั่นเองลูกเราก็เพียงแค่นำข้อมูลนะคะของแต่ละงบนะคะในกระดาษทำการลูกมาจัดแสดงตามรูปแบบที่กฎหมายกำหนดนั่นเอง นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะที่จะมาเสริมให้กับพวกเรานั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูโครงสร้าง นะคะ โครงสร้างของมันนักเรียนลองสังเกตดูนะคะในแนวดิ่งลงมาเนี่ยนะคะมันจะมีคอลัมน์อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคอลัมน์นะคะการใส่ตัวเลขก็จะลดหลั่นออก กันออกมาอีกทีหนึ่ง นะคะเอาละค่ะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะนำเสนอกับพวกเรานะคะในขั้นตอนกระบวนการของการจัดทำงบการเงิน นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เหมือนเดิมค่ะนะคะหนึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะแนบเอาไว้ใต้คลิปนะคะและถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้ นะคะเดี๋ยวครูจะใส่ไว้ทั้งเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะลูก เอ่อ Facebook นะคะ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี เอาไว้ให้พวกเราได้สอบถามนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยด้วยว่าคลิปไม่ได้ทำการไลฟ์สดนะคะ เป็นการทำคลิปแล้วก็แขวนขึ้นไว้ให้นะคะ อาจจะตอบไม่ทัน เอ่อ อกทันใจกับ น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนโชคดีเหมือนเดิมค่ะนะคะ ให้มีความสุขกับการเรียน ให้มีความสุขกับการนำความรู้ไปใช้ประกอบสัมมาอาชีพนะคะ เพื่อดูแลครอบครัวของตนเองค่ะ สวัสดีค่ะ